บุญเติมจ้า แหนนด้วยอ้าวฝากขอบคุณหน่อย ขอบคุณหน่อย
ตำรวจขอพยานแม่จับเพชรผัวเลยจังซี่คนนะเนาะเออ เลยเด้อตำรวจซอยเนี่ยค่ะเพิ่นมาขอหวย หวยใหม่ เออสิ่งหวยโพสนั่นแหละ
ยังสุบตามาหาอะไรแม่เมื่อ เมื่อนั้นคิดว่าเอ้า นั่นก็ว่าท่านมีเพลงว่าท่านมีอย่างไรเนาะเขาก็ได้ดังได้อย่าง
ว่า แต่ว่ามันมันเป็นดีใจขึ้นลูก
ดีใจ มานั่งมาขอนอนน่ะ
รถบัส ก็มาออดิชั่นนับกับมันเลย
สาวน้อยมหัศจรรย์ มันมันเมาได้เต็มปากเลยนี่มหัศจรรย์ตรงไหน มามือแรกเราเบิ่งพี่น้องขึ้นทั้งงาน คนลังมาว่าสันโอ้ยมาจับไม่จับมือมาหาอุ้งอิงมาไปอุ้งอิงกันเลยสิเป็นมหัศจรรย์
โอ้ยเอาไปไหน
ต้องกิน ไม่ต้องกินเยอะๆกว่านี้หน่อยก็นาย
โถส้วมนี่ปกติเขากะสิว่างไว้ข้างล่างมันบ่แม่ไปเบิ่งเลย ห้องน้ำสูงว่าสั่นนั่งขี่อยู่พุ่นแนมเห็นหอดเวทีอยู่ผี
หลายอย่าบอกแห้งเลยลูก
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยหญิงทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพอๆกันเหมือนเดิมคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเมื่อคืนอายะล้านแตกเลยพี่น้องที่ซอยกิ่งแก้วสิบสามเนาะบางพลีสมุทรปราการเมื่อคืนโอ้ยแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ให้ความอบอุ่นให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะน้องอุ๋งอิ๋งจนว่าเงินเหลือกระตาพี่น้องได้ประกาศขอถุงพลาสติกมันใส่เงินแม่โพดแล้วก็ยังว่าสุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี่พี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะโอ้ยอ่อนซ่อนน้ำเนาะคนแม่ลงมากรุงเทพย่ำใดก็สิเป็นจังซี่แหละครับของฝากของต้อนเพราะว่าสิเป็นมาลงมาไล่เงินทองกองแก้วเดมาให้หน้าเวทีเบิ่งเอาพี่น้องล้นหลามอีหลีสุดยอดนะฮะเมื่อคืนนี่ที่บางพลีสมุทรปราการพี่น้องสำหรับมื้อแลงตอนเย็นนี่พี่น้องที่หลังปั๊มน้ำมันปตทปู่เจ้าสมิงพรายพระประแดงสมุทรปราการเนาะนี่แหละครับสนามมองนี่แหละเป็นสนามแจ้งเกิดอีหลาที่ลงมากรุงเทพตั้งสามปีขึ้นหลังพี่น้องคนล้นหลามเลยก็ว่าได้นะฮะอีหลาเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์อีหลีพี่น้องมาเมื่อแรกอยู่นี่แฟนคลับแฟน เอฟ ซี ตั้งเอามาลงมาไล่เอาน้ำใจให้พี่น้องเป็นตะเงินบ่เรียกอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งผู้ใดก็ใส่น้องอุ๋งอิ๋งเออแสงตะเวนจ้าเนาะพี่น้องตอนนั้นเพิ่นร้องโอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องสนามมองนี่แหละพี่น้องมื้อแลงนี่แหละเป็นสนามแจ้งเกิดอีหลาสิสร้างประวัติศาสตร์ได้อีกบ่พี่น้องสิมีทะเลดาวบ่มื้อแลงถ้าค่อยเบิ่งนะฮะอยากให้พี่น้องมาหลายๆเนาะพี่น้องไปทำการทำงานที่สมุทรปราการเนาะมากันเยอะๆนะครับมื้อแลงมาให้กำลังอกกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังใจอีหลาน้อยคือเก่าเช่นเดิมนะครับอัปเดตล่าสุดบ้านอีหลาจัดทำป้ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องโดยตัวป้ายเป็นหินอ่อนแกรนิตแกะสลักแบบเต็มแผ่นไล่ลองรอยต่อเลยก็ว่าได้พี่น้องมีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งที่อยู่ชัดเจนพี่น้องพอเอกเผยว่าเอ็ดต่ำห้องจุยนะฮะมีสัญลักษณ์ดอกลำดวนไม่ประดับจังหวัดศรีสะเกษนะฮะเหมาะสมสวยงามคงทนถาวรนะครับกันแดดกันฝนได้ก็ว่าได้ สีทองนี่ก็หมายถึงเงินทองของแก้วไหลมาเทมาพี่น้องสวยงามอีหลีพี่น้องเบิ่งเอาป้าเนาะสุดยอดอีหลีนะครับเมื่อวานนี้ลาไปฮอดไปถึงก็ได้มาลงมาไล่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่พ่ท่านได้ขึ้นแสดงพุ่นน่ะอืมพูดแล้วก็ยังว่าพอกันใช่ก็เอาไม่รู้กันตัวสิพาพี่น้องมาเบิ่งสถานการณ์หน้าเวทีอีหลาเอิ้นหาตำรวจนะฮะให้มาจับให้แน่เพิ่นมาขอหวยหลาพะนะและอีหลาเว้าอันนึงว่าซีนง่อยไหมซีนง่อยโพ้นแม่นหยังพี่น้องผมก็นั่งฟังจังดนนะฮะจังแปลออกหมูกระทะว่าใดเออโอ้ยเนาะเพิ่นอยากอันนั้นล่ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเหตุการณ์จักหน่อยพี่น้อง
คุณเติมจ้า
เป็นเขาอีกว่า
ฮะเออใจเย็นๆแล้วก็คะแนนด้วยอ้าวฝากขอบคุณหน่อย ขอบคุณหน่อย
ที่ส่งช็อกโกแลต
ของชอบ โอ้ขอบคุณครับ
ต้องติดตามตำรวจขอบยานอย่าเพชรผัวเลยสี่คนขอบยานไอ้จะฟังไปด้วยตำรวจเลยเนี่ยค่ะมันมาขอหวย ไปถ่ายรูปเลยจ้า น้อยไหม
นั่นนั่นนั่นจะมาจะมาถาม
เออสิ่งน้อยโพส
เป็นคำแปลกๆเนาะพี่น้องซีนง่อยโพ้นพะนะหมูกระทะนะเมียโอ้ยลาเนี่ยเอาถ้าภาษาโบราณมาเว้าผู้เฒ่ามาเกิดคักๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบอสโจ บอกน้องไม่เฮ็ดหยังพี่น้องแล้วว่าให้ดูแลสุขภาพห้ามอ้วนเด็ดขาดให้เบิ่งสวดทรงเจ้าของเอออย่าไปกินหลายว่าซั่นมาเบิ่งน้องไม่เสียได้บ่พี่น้องเช่นครับ
แม่จ้ะ พี่เอาแบบจ้ะ ว่าถ้าได้หอดขยายเนี่ย
โอ้ยเอาไปไหน
ต้องกิน ไม่ต้องกินเยอะๆกว่านี้หน่อยเจ้านาย โอเคครับ
แม่ให้ดูว่าพื้นเรื่องของน้ำนะเด้อ โถส้วมนี่ ปกติเขากับสีว่างไว้ข้างล่างมันบอวันนี้ยกขึ้นทราบว่าล่างสามกันเทิร์นอันบุนะสามอันแม่ไปเบิ่งเลยของน้ำสูงว่าสั่นนั่งขี่อยู่พุ่นแนมเห็นหอดไปที่อยู่ผี
หลายอย่าเบาแห้งเลยลูก
สอง เฮ็ดพวงมาลัยเพื่อนเด้อ อันนี้อันนี้คนนี้เซอร์ไพรส์ยากนะครับ ไม่เหมือนปันปันร้องไห้เลยเมื่อกี้
ขอบพระคุณพ่อสุบินนะคะ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวย เงินทองไหลเงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแหลกน้ำแม่หน่อยก็ได้เฮ็ดพวงมาลัย ไปโอเค ปังปัง
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนเลี้ยงเขาแล้วก็มันมันมาลัยละสี่ห้าพัน
ฮะ
มันมาลัย
นี่น้ำอาบอ่ะ
มันมันมาลัยกูกระเลี้ยงเขาว่ามันเขา
สะออนเนาะโอ้ยเบอร์แล้ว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  นี่น่ารักบ่พี่น้องคนไหนเห็นบ่เออไม่น่ากับลูกรัก
ไปไป เชี่ยกันนะแม่เชี่ยกันนะ
ไหวยังคือไหวสี่ไหวเอามือไปสี่
พยัน
บอก
มึงไหวคือจังพยันยิ้มหนาหัน
เห็นดีดีดอกเห็นอย่างตลกแปลกๆเห็นดีดี
น้องวันใหม่นี่เบิ่งไปเบิ่งมาคือไม่พัชรีเนาะพี่น้องเสียงก็คือกันพี่น้องท่าทางการเว้าการว่าคือกันเบิดพ่อใหญ่กันใช่ว่าสิปั้นให้เป็นดาวไล่ว่าซั่นคือขนาดพี่น้องสวดทรงองค์ท่ายิกคิ้วเบ้ปากได้เบิดอนาคตไกลอีหลีนะฮะสำหรับดาวไล่สำหรับตัวกลมเนาะพี่น้องเอาต่อไปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อยุทธเว้าถึงอีหล่าตั้งแต่เพิ่นเข้ามาใหม่เพราะว่ามื้อนี้เล่นอยู่ปู่เจ้าสมิงพรายสมุทรปราการพี่น้องย้อนรอยไปสามปีขึ้นหลังพ่อยุทธสิเว้าให้ฟังเกิดเรื่องมหัศจรรย์เกิดเรื่องแปลกขึ้นกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิ่งคลิปนี้แล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเนาะแรงก็จะลืมปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้องสมุทรปราการเนาะอ้อพี่น้องขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสู้ผู้สู้คนพี่น้องสวัสดีครับ
ยังสุบตามาหาอะไรแม่มือเมื่อนั้นคิดว่าเอ้านั่นก็ว่าท่านมีเพลงว่าท่านมีอย่างเลยเนาะเขาก็ได้ดังได้อย่าง
แต่ว่ามันมันเป็นดีใจขึ้นลูก
ดีใจ นั่งมาขอนอนใต้ท้องรถน้ำเลยเด้อว่าสัสาดไปหน่อยเนาะอันนี้เลี้ยวพาน
อนไปนอนมากกันนอนซ่อมเบิ่งเนาะ นั่งกับพลิกหน้าพลิกหลังเพราะว่านั่งนุ่งกับผูกเนาะขาก็ยกไปยกมา เป็นตะลิตูดแต่คือคือลูกกับขวางสิเนี่ยพี่น้อง ขึ้นมาเอาอันผ้าห่มแดงนี่เราไปตุ่มให้เพิ่นเพราะช่วงนั้นก็เป็นหน้าหนาวพอดี
ก็สีเมาขี่รถบัสมาเนาะ
ขี่รถบัส ก็มาออดิชั่นนั่งกับมันเลย มาตาใส
เมาได้เต็มปากกันมาว่า สาวน้อยมหัศจรรย์ มันมันเมาได้เต็มปากเลยดิมหัศจรรย์ของไหน มามือแรกเราเบิ่งพี่น้องขึ้นทั้งงาน คนลังมาว่าสันโอ้ยมาจับไม่จับมือ มาถ่าอุ้งอิงมาไปอุ้งอิงกันเลยสิเป็นมหัศจรรย์นะ
เปลี่ยนไปหลายๆอย่างแต่พัดอุ้งอิงเขามาเปลี่ยน เปลี่ยนไปบักหลายจากที่พอยุทธกับเมตติ้งนี่ไม่ต้องไปว่าถึงผู้อื่นหรอกพอยุทธกับเมตติ้งนี่ จากที่มาคันว่าล่ำกรุงเทพนี่บ่อยากมาพี่น้องบ่อยากมาเลย บ่อยากมาเลยมันลำบาก
บากยาก
ไหนจะห้องน้ำไหนจะ
มองอยู่
เออมอง
ขับไทย
จะสิกินกับหยังเงินกับบ่มีเงินทองกับบ่มี
มาจากสิเสียงต่อกัน
การยกเลิก
ยกเลิกงานบ่ จนอุ้งอิงมาแต่กำนันแก่ยังมายังเงินเนาะ
คันสิว่าอันมาเฮาบ่มีเงินนี่กินแต่มะฮุ่งติปลาแดกมาพอบ่บองก็ซื้อเอาบองปลาแดกมานำเด้พี่น้องบ่มีเงินอีหลีพี่น้อง ถ้าพัดอุ้งอิงมานี่พี่น้อง เอฟ ซี จักว่ามาแต่ใส่จักว่าซื้อแนวอยู่แนวกินมา
ฝากของตอน
เออจักว่า ฝากค่าน้ำค่ากาแฟค่า กับข้าวกับน้ำพันว่า
ออกมาซองหนาหันสากจะของออกก็มีคนจ้าคน
นี่ก็พัดอุ้งอิงมา
แต่ว่าลุงอิงมาเนี่ยคนแน่นตั้งแต่สี่โมงแล้ว
ทุกอย่างทุกอย่างมันมาพร้อมกัน
คิดว่าพ่อแม่นตั้งแต่กรุงเทพเลยเนาะงานบัตรนอกปูสาดซื่อๆพี่น้องมานั่งขา
วันนี้มีแต่ผู้เฒ่ากันมาปูสา
เออ มาปูสาดผู้ใดก็เว้าเป็นคำเดียวกัน จนว่าพอยุทธขึ้นสโลแกนว่าอุ๋งอิ๋งคือใครบ่ล่ะเนาะ
มาเว้าเรื่องอุ๋งอิ๋งก็มีแต่ไห้
เออ
มันเป็นอีหยังแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นไผ หยุดเว้าขึ้น
ถ้าเว้าขึ้นก็ให้รถมันเป็นอีหยัง
จังได๋
ลานี่ล่ะสิไพ่ พาพ่อ
พอด้วยทีมงานรวยไปนำกัน
พาทีมงาน เออผมนั่งว่าอยู่นี่ว่า สิพาทุกคนมีงาน
มีงานมีเงิน
มีเงิน